สวัสดีค่ะ วันนี้มากินตำตีนไก่กันนะจ๊ะใส่ มาม่าจ้ะทำเองตำตีนไก่ใส่มาม่าจ้ะเมนูที่ชอบที่สุด นี่จ้ะตีนต้มเปื่อยๆทั้งใช้มือทั้งใช้ช้อนไปเลยนะคะ แซ่บ เผ็ดแซ่บมากค่ะ วันนี้ไม่ได้เน้นผักนะคะ เน้นเส้นค่ะ แซ่บ ทำเองวันนี้ก็จะแบบใส่เผ็ดนิดนึงน้ำไม่มีเลยค่ะ มาม่ามันดูดเอาน้ำไปหมด น้ำปลาร้า แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้อง เผ็ดค่ะ เมื่อหมกพริกโหลด อืม มะเขือเทศหน่อย อืมเปรี้ยวดีค่ะ ตีนไก่ต้มเปื่อยๆค่ะ ต้มเองจ้ะพี่น้องอืม อืม ตีนไก่คือเกิดเปื่อยมากค่ะ ต้มไว้แบบนานหน่อยนึงให้มันเปื่อยค่ะ อืม ละลายในปาก เสียดายแต่มันไม่มีน้ำ อืม อืม พริกค่ะ อืม ใส่มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ทำเสร็จ ไม่ได้กินเลย เส้นเลยมาม่ามันก็เลยดูดน้ำปลาร้าหมด เผ็ดแซ่บนัว อืม อืม นี่ค่ะ เส้นมาม่า อืม เผ็ดมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มากินตำตีนไก่ใส่มาม่ายั่วๆกันนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสุหรรษาพาเพลินด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ